สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวพระเปิ่มนะครับ เป็นพระเนื้อดินเก่านะ เก่ามากนะครับ สึกพอสมควรทีเดียว แต่ความรู้สึกของผม ผมว่าพระดูง่ายมากนะครับ อยู่ในกรอบตลับกรอบเงินนะครับ ไม่ใช่ตลับ ข้างหลังนูนๆนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังนูน ส่วนเก๊แท้เนี่ยไม่มั่นใจแต่ดูแล้ว ดูจากดินนะครับ ดูจากดิน จากเนื้อหาสาระเนี่ย มีความเก่ามาก นะครับ ครับ ให้เพื่อนๆได้ชมนะ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ